สวัสดีครับผมออฟมารุชาครับ หลายๆคนอยากจะรู้ว่าผมเป็นคนที่ไหนนะฮะประวัติเป็นยังไงถึงได้มาขายถึงได้ชื่อมารุชาบางคนก็บอกว่าผมเนี่ยเกิดที่อิตาลีบ้างบางคนก็บอกว่าผมเกิดที่ฝรั่งเศสบางคนก็หาว่าผมเป็นสมาชิกวง God Seven จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ <laughs> ผมเป็นคนพิจิตรครับ เป็นคนอีสานฮะ คนอีสานนะฮะอีสานแท้ๆครับ ผมมีพี่น้อง3คนครับ ผมเนี่ยเป็นคนเล็กสุดตอนเด็กๆโอ้พี่น้องรักผมมากรักผมสุดเลย ตอนเด็กๆก็ ยากจนครับต้อง ไป นาหาปูหาปลาจับปูจับปลามาขาย เพื่อเอามากินแล้วก็ ประทังชีพ ก่อนจะพกเนี่ยผมเรียนมัธยมได้ประมาณสักเทอมหนึ่งตอนนั้นก็โอ้โหเกก็เที่ยวติดทรงติดสาวนะครับแล้วก็ตามสไตล์วัยรุ่นนะครับติดเพื่อนกินลงกินเหล้าไปเรียนก็ไม่ไปเรียนอยู่ในแต่ป่าอ้อยนะครับดมกาวบ้างอะไรบ้างพูดแบบไม่อายนะครับจนทางบ้านเขาไม่หัวซานะครับ
หัวซาคืออะไรครับ
หัวซาก็ไม่ใช่หัวพ่อคุณนะครับสุดท้ายแล้วก็ต้องขึ้นกรุงเทพตามชีวิตคนบ้านนอกทั่วไปไปกรุงเทพครับไปทำงานโตแล้วใช้ชีวิตวัยรุ่นซะหน่อยเรียนจบแล้วครับ
ไปออฟเร็วๆไปเฮ็ดงานเร็วๆเอามาเร็วๆ
เฮ้ยรอกูด้วยรอกูด้วย
ไปโอ้ยโอเอพัมพลนาอยู่นั่นน้องโตสิไปเฮ็ดหยังน่ะ
สิขึ้นกรุงเทพไปหางานทำครับ
เอาไปเฮ็ดงานหยัง
แล้วอ้ายเฮ็ดงานหยัง
โอ้ยอ้ายน่ะเป็นนักแสดง
โอ้เว้าแท้บ่
โอ้คือสิมากี่ตัว
หน้าตาจังซี่เลยนะ
ห้อยบ่ว่าแล้ว
เฮ็ดจังไหนถึงได้เป็นนะ
<laughs> โตอยากเป็นนักแสดง
แม่นครับ เล่นเป็นตัวประกอบก็ได้
โอ้ยหน้าตาอย่างงี้นี่นะ มีเข้าอยู่เดี๋ยวอ้ายสิฝากให้ อ้ายพอฮู้จักคน
ได้ป่ะครับ
ได้
ได้แท้นะ
แท้ๆได้ฝากให้อยากเป็นนักแสดงอ่ะ
ขอบคุณครับ เสียเป็นนักแสดงแล้วเว้ยบัดที่นี่ละ ป๊าดมันคือไงเถอะวะ สิหางานเฮ็ดได้ป่าวะนะ งานก็หายากเหลือเกินเพราะเราไม่มีวุฒิสภาพเราก็ไม่ได้ สักด้วยอะไรเงี้ยวัยรุ่นนะฮะ พอขึ้นไปหางานทำ หาที่ไหนเขาก็ไม่รับนะฮะ ไปที่ไหนก็ไม่มีใครรับเลยโอ้โหลำบากจริงๆนะครับไอการที่ไม่ได้เรียนเนี่ยมันลำบากจริงๆเลย เรียนเนี่ยสบายสุดแล้วผมบอกเลยว่าเรียนสบายสุดมาทำงานโอ้โหลำบากลำบนพุทธก็ไม่มีบ้านก็ไม่มีเส้นไม่มีสายอาชีพแรกที่ผมจำได้ผมไปขายส้มตำผมไปปิ้งไก่ย่างขายส้มตำได้วันละ80 บาท
พี่ส้มตำอร่อยอ่ะ ทำไงเหรอคะ
อ๋อไปยากใส่พริกใส่เกลือใส่มะนาวใส่ประกอบทุกอย่างโคตรๆเลยซิมเบิ้ง
อะไรนะ อีกที
ใส่พริกใส่เกลือใส่มะนาวใส่ประกอบใส่ปลาร้านะมันว่าคนโคตรเลยซิมเบิ้ง แม่งเอ้ยตื่นตั้งแต่ตี 4ตี 5ไปขายส้มตำเนี่ยคุณคิดดูกว่าได้80 บาทขายไปขายมาก็เปลี่ยนอาชีพครับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเดี๋ยวดูการค้าขายเนี่ยเพราะว่าเราไม่มีวุฒิไงเราทำอะไรได้ก็คือต้องเป็นลูกไม่เป็นลูกจ้างก็เป็นพ่อค้าพ่อแม่เราก็เป็นพ่อค้าเราก็เลยขายของชอบขายของพอเราขายของเราคิดว่ามันเป็นอาชีพที่เราทำได้โดยที่เราไม่อายชีวิตก็โอ้โหสะบัดสะบอมครับไปเรื่อยครับ พออายุ 18 19 ก็รู้สึกว่าค้นพบตัวเองครับวันนั้นนะผมส่องกระจกแล้วก็รู้สึกว่า ผมอุบาทกับหน้าตาตัวเองครับด้วยที่ความหล่อแล้วก็พ่อให้มาครับผมคิดว่าผมมันต้องเป็นนักดนตรี เพราะนักดนตรีเนี่ยสาวชอบสาวติดเยอะผมก็เลยรวมกลุ่มกับเพื่อนเพื่อไปเล่นดนตรีก็เล่นได้อยู่สัก 2-3 ปีครับ ไปเล่น <laughs> ก็ด้วย หน้าตาเราที่เป็นอาวุธนะครับ นะฮะก็แป๊บเดียวครับ ไปเล่นที่ไหนก็เซิร์งที่นั่นครับ สุดท้ายแล้วก็ได้ไปเจอกับ ภรรยาของผมเนี่ยนะฮะที่ อยู่กินด้วยกันทุกวันนี้ ก็ไปเจอกันที่ เล่นผมเล่นดนตรีเจอผมปั๊บแค่นั้นแหละ คว้าผมมับเลยเอาผมอยู่เลย ไอเราก็ช่วงนั้นเรากำลังฮอต มาอยู่กินด้วยกันนะฮะมาเช่าหาเช่าห้องอยู่แฟนนี่ก็ โกหกพ่อแม่ว่ามาเรียนเขาก็มาเรียนแหละครับแต่ว่าไม่รู้มา อยู่กับผม ผมนี่เป็นคนรักเมียมากไม่มีกินยังไงก็ช่างเมียต้องได้กินของดีๆมาอยู่ผมก็ให้กินอาหารทะเลทุกวันครับดูแลอย่างดีเลย
พี่ข้าวก็กินเสร็จแล้วทำอะไรกันต่อ
พี่ว่านอนดีกว่านะ
ไม่หนูไม่ได้อยากนอนหนูจะ
ชีวิตคนเราเนี่ยบางทีมันก็ยิ่งกว่าละครเลยนะครับเพียงแต่ว่าเราไม่รู้ว่าไหนจะเป็นวันของเราหลังจากที่ผมได้มาอยู่กินกับแฟนแล้วเนี่ยผมก็ บริษัทผมก็อย่างเงี้ยนะครับผู้ชายคนเดียวมีผู้ชายคนเดียวนะแม่งบ้ากามตกเย็นก็เซิงไปทั่วเฮ้ยพอแล้วเดี๋ยวกูบ้างกูบ้างนะครับนี่ก็ทำงานก็สนุกสนานไม่เครียดนะฮะก็มั่วกันอยู่อย่างเงี้ยครับมั่วผัดกันไปผัดกันมาอยู่อย่างเงี้ยครับก็เรียกว่าครอบครัวเดียวกันนะครับหลังจากที่ผมได้มาอยู่กับเมียแล้วเนี่ยผมก็มีความเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาจากเมื่อก่อนหาเงินมาได้ก็เที่ยวครับลงอ่างบ้างนวดบ้างอะไรบ้างนะความอยากรู้นะเพราะความอยากรู้เป็นยังไงจนผมได้พอมาเรื่อยๆเนี่ยก็เปลี่ยนอาชีพพอมาคบพอมีแฟนแล้วก็ขายของมาหลายๆอย่างแล้วก็เปลี่ยนอาชีพมาเรื่อยๆเปลี่ยนมาเรื่อยๆจริงๆก็ถ้าเราก็จะยาวนะครับก็เลยสุดท้ายแล้วเนี่ยมาจับพลัดจับผลูมาเจอมาทำชานมไข่มุกขายเครื่องดื่ม คิดว่ากูเอาเนี้ยแหละ เกิดแน่นอนไม่ได้เกิดแต่จริงตอนแรกกะว่าทำเพื่อที่จะให้มีแค่ค่าเช่าห้อง นะครับเพราะว่าไม่มีตังค์จ่ายค่าเช่าห้องเอ้ยคิดว่าเฮ้ยเราเคยขาย ตอนที่ เราเคยขายน้ำในหน้าโรงเรียน สวัสดีครับพี่ รับน้ำอะไรดีครับ
น้ำอะไรก็ได้
ของมันอร่อยอยู่แล้วครับใครขายก็อร่อยขายดีครับ
รับน้ำอะไรดีคะพี่ รับน้ำอะไรดีคะพี่
เอาน้ำสตรอเบอรี่ไม่ต้องหวานมากนะเพราะหน้าน้องเขาหวานอยู่แล้ว
สุดท้ายก็จบลงเอยด้วยธุรกิจน้ำครับ Marucha ชานมไข่มุกที่คนรู้จักผมทุกวันนี้นะครับรู้จักเปล่าไม่รู้นะฮะก็อาจจะมีรู้จักบ้างนะครับหลายๆคนก็จะเห็นผมในรายการต่างๆนะครับก็จะดราม่าชีวิตเราอะไรเงี้ยว่าเราเรียนไม่จบจบแค่ป.6 แต่ว่าเราก็สามารถสร้างธุรกิจได้เลี้ยงครอบครัวได้สร้างธุรกิจให้คนอื่นได้นะครับก็อยากให้หลายๆคนเห็นอีกผมอีกมุมหนึ่งนะครับจริงๆแล้วผมเชื่อว่าคนเรามันมีหลายบุคลิกคุณอาจจะไม่เคยเห็นอีกมุมหนึ่งเพราะฉะนั้นที่ผมทำช่องนี้ขึ้นมาเพจนี้ขึ้นมานะครับก็เพื่อที่จะเห็นอีกมุมหนึ่งของผมนะครับเวลาผมทำงานกันยังไงเราทำงานกันยังไงเราอยู่กันยังไงนะครับคนเราเนี่ยมีหลายบุคลิกนะครับที่บางคนอาจจะไม่ได้เผยแพร่ให้เห็นและหลายคนอาจจะไม่ได้เห็นนะครับก็อยากให้ทุกคนกดไลค์นะฮะติดตามนะครับว่าเราจะลงคลิปอะไรบ้างทำอะไรบ้างนะครับพยายามลงเรื่อยๆครับก็จะคลิปถ่ายทั่วๆไปนะฮะให้เห็นกันนะครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับ เยี่ยมเยี่ยมคนน้องแสดงดีมาก เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมดีดีมากเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาอ๋อแล้วลุกดิทำงาน จะมีอะไรทำก็ไปนั่งในห้องเอาไปด้วย เอามา
ส่งเขาอีกส่งเขาอีกเอา